Channel8Thailand News
เรติเน่เปิดคาราวานรถเมล์เจาะกลุ่มตลาดอาหารเสริมบำรุงสายตา บริษัทเหนือน่านฟ้า 159 จำกัดนำโดยนางสาวศิริลัคณา เอียดวิจิตรที่ปรึกษาด้านการตลาดและการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาเรติเน่จัดกิจกรรมเปิดคาราวานรถเมล์เรติเน่ห่วงใยทุกสายตาคนไทยทั่วประเทศณ ขสมก.เขตการเดินรถที่ 1 อู่บางเขนเปิดตัวโฆษณาบนรถเมล์โดยสารประจำทางที่จะเริ่มออกให้บริการในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 พร้อมกันทั่วทุกเส้นทางการเดินรถทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งงานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ประทับใจมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่จัดงานนี้มา แล้วก็หวังว่าตัวเรติเน่เนี่ยจะสามารถ ส่งผ่านนะครับแบรนด์เรติเน่แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ให้ถึงผู้บริโภคครับ เรื่องผลผลิตภัณฑ์ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องยอดขายเป็นไปตามเป้าเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งการตลาดออนไลน์แล้วก็ส่วนอื่นๆ ตอนนี้เรติเน่ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นนะครับ จากทั้งช่องทาง Modern Trade และ Convenience Store ครับ คาดว่าปีหน้าอาจจะมีการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายมากขึ้น ส่วน feedback จากลูกค้าเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมาย เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราเรติเน่เนี่ยครับก่อนขายเนี่ยมีการวิจัยพัฒนามานานแล้วนะครับ ทั้งงานวิจัยทาง paper support ของต่างประเทศ แล้วก็ตรงส่วนของวัตถุดิบ แล้วก็โรงงานผู้ผลิตเองก็มีงานวิจัยพัฒนา เรามีทีมงานที่เป็น PhD นะครับ ทางด็อกเตอร์ทางด้านนวัตกรรม เรามีทั้งเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ มีเภสัชแพทย์แผนโบราณ มีแพทย์แผนไทย นะครับ และบุคลากรทางด้านสาธารณสุขมากมายที่มาช่วยดูแลตรงนี้นะครับ เพราะนั้น ผลการทาน feedback ความปลอดภัย ก็อยู่ในมาตรฐานนะครับ มั่นใจได้เลยครับ ทั้งการวิจัยส่วนในของวัตถุดิบนะครับ ทุกตัวที่ผู้ผลิตคัดเลือกเข้ามา มีทีมวิจัยทีม QC นะครับ เราผลิตภายใต้มาตรฐานเดียวกันกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน มาตรฐานยุโรปที่เรียกว่า PICS นะครับ ส่วนสูตร formulation เนี่ยการรวมตัวของสูตร เราไม่ได้จับ แพะกับแกะมาชนกันนะครับ เรามีการวิจัยพัฒนาการคำนวณโดสนะครับ ถ้าดูตามสูตรข้างกล่องเนี่ยสูตรเราไม่ใช่สูตรที่โดสที่สูงที่สุด แต่ทางด้านการวิจัยเรามองว่าเป็นสูตรที่มีความปลอดภัยและเห็นผลที่ดีที่สุดนะครับ การทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บางทีผู้บริโภคจะเข้าใจผิดนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยที่โดสสูงที่สุดจะคือดีที่สุดไม่ใช่นะครับ การทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินที่เป็น megadose จะเป็นโดสที่สูงอาจจะมี side effect ก็ได้นะครับ วิธีการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารการดูแลร่างกายที่ถูกต้อง นะครับ เราต้องใช้ในจำนวนที่เหมาะสมในระยะเวลาที่เหมาะสมเช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องการผลิตเนี่ยโรงงานผู้ผลิต มีนักวิจัยทีมงานที่ผมกล่าวไปนะครับ เรามีมาตรฐาน GMP ระดับยุโรปนะครับ มาตรฐาน ISO นะครับ มาตรฐานฮาลาลโรงงานมีมาตรฐานครบเรียบร้อยนะครับ เพราะนั้น เชื่อได้เลยครับว่าช่วยได้ครับเรติเน่นะครับพิมพ์ตามชื่อเลย สามารถเห็นได้ทุกช่องทางเนาะมี Facebook IG นะครับ YouTube เราพยายามทำสื่อให้ความรู้ รวมทั้งมีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ ที่ทั้ง เรติเน่ทุกช่องทางครับผม
Channel8Thailand News